สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับผม สวัสดียามสายๆนะพี่น้องนี่ก็พามาชมครับ การทำงานของทีมงาน ดั้มซิ่งดินระเบิด นี่ คันแรงครับ ไป remap มาเมื่อวานครับ เห็นบอกว่าจวดขนาดนะพี่น้อง พี่ตาลดั้มซิ่ง หรือว่าที่รู้จักกันครับ หมอตาลหมอตาล กับเจ้าฟูโซ่คันแรงของเขา นี่ก็สับ control โดยป๋าสุนครับป๋าใหญ่จัดเองเลย วันนี้ ส่วนเสี่ยคริสนี่ ไปขับเจ้าทีเด็ดมักไฟรอยครับ ไปทำงานปากบ่อ รถดำไปคันเดียวครับ ไปกับเจ้าซีรีส์ ส่วนทางนี้ก็รถดำน่าจะประมาณ 6-7 คันได้นะพี่น้อง รถเยอะจัด เสียบดากรอเลย โคตักไม่ทันแล้วครับ เพราะว่าดินแข็งเหลือเกินนะพี่น้อง ตักได้ไม่ค่อยเต็มอุ้มสักเท่าไหร่ครับ ก็จะช้าหน่อยเพราะว่าลูกรังเยอะครับ ที่ตรงนี้ ขนาดได้ฟันมาใหม่นะ รู้สึกว่าดินจะแข็งเหลือเกิน ครับเดี๋ยวจะให้ดูการทำงานของเจ้า PC 130 ตัวนี้จะเป็นรุ่น 8 ครับ ดินแข็งมากเลยนะพี่น้อง ฝุ่นเหลือเกิน ถ้าได้นะดินเปียกๆนี่โอ้โหรถดั้มวิ่งไม่ทันแน่นอนครับ แข็งมากเลย ก็น่าจะประมาณ9 ถึง 10 ปุ้งกีครับเพราะว่า ตักได้ไม่เต็มนะพี่น้อง ระยะทางที่เทก็ไม่ค่อยไกลสักเท่าไหร่ครับ ถ้าลัดไปตรงนี้ได้ดิแป๊บเดียวครับ อันนี้ต้องวิ่งอ้อมคลองไปทางนู้น มันก็จะช้าหน่อย วันนี้เทในหมู่บ้านของตัวเองครับ อันนี้ก็จะเป็นดินผสมลูกรังไปด้วยครับ ปูทางนี่น่าจะอยู่ดีครับ แข็งจริงๆ นี่ถ้าได้แบบเต็มเต็มอุ้มแบบนี้ครับ แป๊บเดียวครับเต็ม ที่ตรงนี้ก็ตั้งแต่ซื้อมาก็ ขุดทุกปีนะพี่น้อง ครับจากที่สูงๆครับต่ำหมดแล้ว เอาไว้ปลูกข้าวทำนาครับ สู้เขาป๋าสู้เขา โอ้ เครื่องเดินเบามากครับคันนี้ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นคันใหม่ของพี่หมอตาลครับ จัดมาสดๆร้อนๆครับ น่าจะได้ประมาณ10 กว่าวันแล้ว อู่สงวนศักดิ์ คนขับก็แรกๆก็ยังปรับตัวไม่ได้ครับช่วงนี้ก็ปรับตัวได้แล้วครับ จวดเลยนะพี่น้อง มาบเขาให้ สีนี้ก็ถือว่าสวยนะครับสียอดฮิต จะเป็นสีน้ำเงิน ส่วนมากรถจะใช้สีนี้เป็นส่วนมากครับ น้ำเงิน แล้วก็สีขาวนะครับที่ผมเห็นบ่อยๆ อีกสักตักสองตักก็ว่ากันไป โอเคครับเรียบร้อย คันนี้ก็ remap มาเหมือนกันครับ เมื่อวาน นี่ สองคันครับ remap มา ถือว่าแรงกว่าเดิมเยอะนะครับได้สอบถามพี่ตาลไปแล้ว โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับนี่เดี๋ยวจะไปหาที่ขุดให้ป๋าก่อน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้กับช่องรถดั้มซิ่งดินระเบิดด้วยครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ